สวัสดีครับ ร้าน BBRACINGSHOP นะครับ วันนี้ผมมารีวิวนะครับ ตัว Defi รุ่นใหม่นะครับ เป็นระบบดิจิตอลนะครับ ตัวนี้ ไม่ใช่ระบบเข็มนะครับ เป็นระบบดิจิตอล กล่อง control ใบใหญ่นะครับ เป็นระบบ 2 ระบบนะครับ ตัดต่อก็ได้หรือว่า OBD ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูหน้าเกจนะครับ ว่าสวยงามขนาดไหนนะครับ ระบบดิจิตอลนะครับผม เดี๋ยวดูความสวยงามชัดๆ ตอนนี้ติดฟิล์มไว้นะครับ มันจะมีเงาสะท้อนนิดนึงนะครับ ตัวเกจก็จะ บอกค่าเหมือน Defi รุ่น ทั่วไปนะครับ ก็จะมีวัดโวลต์นะครับ RPM ตัวนี้เราไม่ได้ต่อเซ็นเซอร์นะครับ Water Temp Oil Pressure Oil Temp นะครับ แล้วก็เทอร์โบ นะครับ ตัวไหนที่เราไม่ได้ต่อเซ็นเซอร์มันก็จะขึ้น warning ตัวนี้เป็น 2 ระบบนะครับ OBD ก็ได้ หรือว่าเป็น ตัดต่อก็ได้นะครับ เวลาเราต่อไฟหรี่ นะครับ สีเกจก็สามารถเปลี่ยนได้ นะครับ ตัวนี้เปลี่ยนสีเกจได้นะครับ เหมือน Defi ทั่วไปนะครับ เดี๋ยวลองเปลี่ยนสีเกจให้ดูนะครับ ครับผม นี่แสงมันอาจจะสะท้อนนิดนึงนะครับ สีเป็นไงครับ ตัวนี้สีนะครับ ตัวจริงคมมากครับ สวยมาก นี่มียันสีขาวเลย ครับ สวยเลย นะครับ เกจจริง จะขาวสวยมากเลยนะครับเดี๋ยวดู ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับ เกจรุ่นใหม่ เป็นดิจิตอล ตัวนี้ของมาได้แค่1ชุดครับ ใครอยากล้ำ ไม่อยากเหมือนใคร จัดก่อนได้เลยครับ มีของเลยครับ ขอบคุณครับผม